สวัสดีครับพวกเรามาจากโรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรพิชัยพรมณีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิติการ มาสุขศิลป์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายต้นกล้าพรหมบุตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวิภาแลกขึ้น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วันนี้จะมาเล่าสืบสานประวัติในท้องถิ่นของฉัน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ วัดผ่านศึกอนุกูลนี้ โดยสถานที่แห่งนี้ริเริ่มสร้างขึ้นโดยท่านเจ้าอาวาสวัดผ่านศึกอนุกูล พระบุญธรรม และคณะกรรมการวัด ได้มีแนวคิดร่วมกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญตามประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระอนุชาเสด็จไปปราบพญาในละแวกกัมพูชา ขากลับเสด็จผ่านมายังบริเวณนี้ทรงเห็นภูมิประเทศฝั่งสองคลองมวกเหล็ก เป็นที่ราบกว้าง จึงรับสั่งกองพักณคลองนั้นก็คือวัดผ่านศึกในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิติการ มาสุขศิลป์ ทางเข้าประตูหน้าวัดจะมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำยุทธหัตถี เมื่อผ่านประตูวัดเข้ามาก็จะพบพระพลานสวยงามทางขวามือ ศิลปะในการสร้างก็จะคล้ายๆกับศาลสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่จังหวัดพิษณุโลก ภายในพระพลาก็จะประดิษฐานไปด้วย พระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทรงประทับนั่งหลังทักษิโณทกประกาศอิสรภาพ และพระบรมรูปของสมเด็จพระเอกาทศรสทรงประทับยืน และพระบรมรูปของพระสุพรรณกัลยา
เนื่องด้วยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากมายเมื่อปี พศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ขณะนั้นไทยกำลังทำสงครามอยู่กับพม่า พระองค์จึงทรงยกทัพไปตีเขมร และทรงยกทัพกลับมาตั้งพลับพลาพักแรมอยู่ที่บ้านผ่านศึกแห่งนี้ ได้เกิดเหตุการณ์ทหารล้มป่วยลงเป็นจำนวนมาก ทรงตรัสสั่งให้ทิ้งอาวุธลงลำน้ำทั้งหมด ลำน้ำที่พูดถึงอยู่ด้านหลังวัดนี้
วัดผ่านศึกอนุกูล เป็นสถานที่ที่รวมศาสตร์ต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อสภาพแวดล้อมและถิ่นฐานที่อยู่ และสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อให้นักเรียนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพลับพลา โรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์จึงได้บูรณะพลับพลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น เพื่อให้ยังคงอยู่แก่ผู้เรียนต่อไป ขอบคุณครับ